มันถุงมือ
นี่น้องๆแม่บีพามาดูเลยดูหน้าป๊าบา
จะไปวิ่งครับจะไปวิ่ง
จะไปวิ่งแล้วนี่แม่แม่บีเห็นถุงเท้าป๊าบาสนี่สังเกตน้องๆเห็นไหมถุงเท้าอะไรอะ
อ้าวนี่นักวิ่งเขาจะรู้
อันนี้ อันนี้
มันจะป้องกันนิ้วเนี่ยเสียดสีกัน
บีม
อันนี้
บีมถุงเท้าหรือถุงมือ
อันนี้มันถุงมือ
ถุงเท้าถุงเท้าแต่มันเป็นถุงเท้าสำหรับวิ่ง
ดูถุงเท้าดิใส่มีนิ้ว
น่ารักไหม
ถุงเท้ามีนิ้วด้วย
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงถุงเท้าฟุ้งฟิงครับ
น้องบีมขำใหญ่เลยบีมบอกว่าอะไรเนี่ย เอาถุงมือมาใส่หรือเปล่า
นะ
แกถุงมือมันค่ะ
ไม่เวลาวิ่งถ้าเราวิ่งนานๆอ่ะมันจะไม่เสียดสีกันแล้ว แล้วจะจะบอกว่าไงอ่ะ
ไม่เจ็บเท้า
อ่าจะไม่เจ็บเท้า
เพราะบางคนเนี่ยถ้านิ้ว มันสีกันมันจะแบบ
ใช่
แดงแล้วแบบเจ็บ
แต่มันจะต้องค่อยๆใส่นะเพราะว่ามันเอานิ้วต้องเอานิ้วใส่เข้าไปมันใส่ยากหน่อย
ตลกอ่ะ
ต้องใส่เข้าไปทีละนิ้ว
แต่เลย
อ่าลองลองดูเพื่อจะดี ถุงเท้าสำหรับวิ่งครับ
บีมขำ
อืม
โอ้บีม ตลกนี่บีมเขาจะออกไปวิ่งกับป๊าป๊านะ
นี่รอง
ป๊าจะออกกำลังกาย
รองเท้า
ป๋าปั่นจักรยานไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนมาวิ่ง
อืม
วิ่งแทน
ช่วงนี้ป๊าต้องดูแลน้องบีมนะเช้าเลยออกไปปั่นจักรยานไปได้
อืม
วิ่งกี่รอบครับ
ห้ารอบ
ห้ารอบเลยเหรอ
สองรอบ
สองรอบโอ้โหสองรอบก็เหนื่อยแล้วเหรอ
สามรอบ
เดี๋ยวจะดูว่าน้องบีมจะวิ่งได้กี่รอบ นั่นนั่นนั่นนะ ซ้อมซ้อมวิ่งในสนามก่อน ไปไหนไปไหนไปไหน หายไปเลย นี่มาโผล่หน้าบ้านนี่ อะไรเนี่ยฮะ นั่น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  ฟิตฟิตเดี๋ยวก็วิ่งตามป้าไม่ไหวอ่ะวิ่งก่อนอ่ะ นี่ตอนนี้ก่อนที่เราจะวิ่งเราต้องทำการยืดเส้นก่อน
เอาไปไหนอะไปไหนยืดเส้น
ยืดเส้นเพื่อให้ร่างกายแบบว่าได้วอร์มนะเวลาวิ่งจะได้ไม่เจ็บ
โอ้ดังกรอบเลยอะ
<laughs> โอ้บีมยืดเส้นยืดเส้นโหเก่งอ่ะแตะถึงปลายเท้าด้วย ลมเย็นดีมากเลยอ่ะอ่ะยืดเส้นยืดเส้น
ยืดเส้น
เออ
ป๋าวิ่งไม่เป็นหรอกป๋าปั่น วิ่งแบบแก้ขัดออกไปปั่นไม่ได้
นี่
โอ้โห มองไม่เห็นเลยดูสิ
ขาชี้ขาชี้
ตายแล้วกลางสามร้อยหกสิบองศา
เอาล้ม ใครอยากจะวิ่งให้สนุกนะครับเราต้องมีนี่นาฬิกา จะบอกกิโลเราว่าเราวิ่งไปกี่กิโล
อ่า บอกระยะทางบอกหัวใจ
จะวิ่งได้สนุกขึ้นอะไรอะ
ทำท่าทำท่าทำท่าทำตาม แหม
ทำดิ
บีมเอานาฬิกาแม่มาใส่ไหม เดี๋ยวให้จับเวลาบีมว่าบีมวิ่งได้อะไร
ได้หรอก หลวม
โอ้โหโอ้โห
นี่ใครเห็นเหมือนง่ายนะแบบเนี้ยแม่บีทำไม่ได้นะ ก็วิ่งแบบเนี้ย
ตึง
เส้นทำไม่ยืดจริงนี่ทำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยืดเส้นจะทำไม่ได้นะ
เราน้องไม่ทำได้เพราะว่าโรงเรียนเราไม่มีสอนเรียนพละแล้วก็ทำท่านี้ทุกวัน
หรอโอเคถ้าทำทุกวันนะทำได้แต่บีมยืดถึง
แต่ว่าทำไม่ได้
ป่ะ
อ่า
ป่าต้องแบบเดินก่อน warm warm ยังไม่ชินกับถุงเท้าเลยจักกะจีขาไงไม่รู้
<laughs> ถึงเท้านิ้วถึงเท้านิ้ว
น้ำไม่ชินกับการวิ่งแล้วนะ
<laughs> วันนั้นไปถ่ายโฆษณามาพุงป๋านี่ยื่นนำกล้องเลยอะเออเลย
บีไม่ต้องเดินตามหรอกบีเดินตามไม่ไหวหรอกบีเหนื่อย
อยู่แถวๆนี้แค่นี้แหละ นี่
ยังไม่ทันวิ่งเลย กินน้ำแล้วเดี๋ยวก็จุกหรอก พร้อมยัง
ครับ
พร้อมแล้วเหรอแน่ใจ
ง่าย
ไปแล้วนะ
อ่านี่ตอนนี้ป๋าไปแล้วพี่ไม่ต้องวิ่งเร็วดิลูกวิ่งเหยาะๆไปแล้วตอนนี้วิ่งไปแล้วนำป๋าไปแล้ว นี่น้องบีมวิ่งกลับมาแล้ว วิ่งกลับมาคนเดียว สงสัยตามป๋าไม่ทัน มาแล้วตอนนี้ป๊าบาสวิ่งมาแล้วโอ้โหน้องบีมโอ้โหวิ่งแซงเลยชนะเลย <laughs>
จากจากหน้าบ้านเราไปสุด เกือบถึงป้อมแล้วกลับมาหกร้อยเมตร
หกร้อยเมตร
ใช่เนี่ยตอนนี้หกร้อยเมตรแล้ว อยากวิ่งตัดดิ ไม่ได้วิ่งนำแหละ
บีมบอกว่าขอเดินดีกว่า ใครเห็นน้องบีมมั่ง น้องๆมีใครเห็นน้องบีมมั่งเนี่ยนะเดินน้องบีมเดินมาละ เหนื่อยหมดแรง เดินไปถึงหน้าหมู่บ้านนี้ก็โห ไกลเหมือนกันนะ เป็นไงครับเป็นไงครับออกกำลังกาย
นานมากเดินมานานมากเลยอ่ะ
เดินนานมากยังไม่ถึงบ้านสักที อืมถ้าหมดแรงหมดแรง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ เหนื่อย <laughs> ไปกินน้ำไป ตอนนี้น้องบีมบอกไม่ไหวแล้วครับขอเข้าบ้านแล้วครับพัก
สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะคร
ลาไปักันนะคะ
บ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> จบจบคลิปแทนป๊าเลยอะ
ไปแล้ว